สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดโปรชุดเซ็ตไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ วันนี้จะเป็นไม้กระถางสี่นิ้วนะคะ เป็นโปรชุดเซ็ต อี พี ที่สองร้อยห้าสิบห้านะคะ หนึ่งเซตจะมีสามกระถางนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ จะเป็นไม้มีชื่อทั้งหมดนะคะ แล้วก็เลี้ยงนอกตู้นะคะ นอกตู้ก็นี่นะคะ นอกตู้ใต้สแลนเนาะ นี่นะคะ นี่ ไม้บางตัวก็จะไม่ได้สูง ไม่ได้สูงเหมือนเลี้ยงในตู้นะคะ แต่ก็ความแข็งแรงแข็งแรงแน่นอนนะคะ ปูลงคลิปวันที่แปดพฤษภานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่เก้าพฤษภานะคะ หรือใครโทรมาก่อนเที่ยงวันนี้ปูก็ส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปปูก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาบอนสีนะคะ มาแนะนำ หนึ่งชุดจะมีสี่ตัวจบครบในชุดเดียวนะคะ ถ้าซื้อพร้อมชุดเซ็ตก็บวกเพิ่มไปเจ็ดสิบบาทนะคะ ถ้าซื้อแค่ผลิตภัณฑ์ก็หนึ่งชุดเจ็ด เก้าสิบบาทแบบโอน หนึ่งร้อยบาทแบบเก็บปลายทางนะคะ ถ้าสุดคุ้มเลยก็สามชุดสองร้อยบาทรวมส่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเซตที่หนึ่งกันนะคะ คนที่เลี้ยงไม้นอกตู้ก็จะเข้าใจนะว่าไม้บางใบเขาจะไม่ได้สวยนะคะ อ่า เรามาดูเซตที่หนึ่งเนาะ กระถางที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นอัสดงชงโคนะคะ ไม้ป้ายนะคะ ป้ายชมพูแบบนี้นะคะ ส่วนมากเขาไม่ได้ป้ายเยอะเต็มใบนะคะ เขาจะป้ายขอบขอบปลายปลายใบแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อัสดงชงโคนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ กุมภาพันธ์นะคะ สองต้นในกระถาง กระถางที่สามจะเป็นเรียกทรัพย์ เรียกเงิน เรียกทองนะคะ ชื่อเป็นมงคลเนาะ นี่นะคะ กระถางที่สามเซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง สุดคุ้มเลยนะคะ ราคานี้แล้วเป็นไม้นอกตู้ให้อีกเนาะ เซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นประชานะคะ ประชา โตเต็มที่พื้นก็สีชมพูกระดูกขาวนะคะ มีลูกมาแล้วหนึ่ง สองนะคะ กำลังโผล่มาอีกเนาะ นี่นะคะ เป็นเซตไม้เก่าเนาะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองขุนแผนนะคะ ฟอร์มสองต้นลูกหนึ่งเนาะ นี่นะคะ ขุนแผนนะคะเนี่ย อยู่ในตู้ก็ใบก็จะอ่อนอยู่นะคะ อันนี้ก็ดีกว่าในตู้เนาะ เนี่ยตั้งแบบนี้ไม่เอ็นนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามเป็นง้าวกวนอูนะคะ เป็น ถ้าได้แตกหน่อแตกกอคือจะสวยมากเลยนะคะ ง้าวกวนอู ฟอร์มสองต้นนะคะ เซตนี้ก็เป็นฟอร์มกอหมดเลย เซตที่สองนะคะ เซตต่อไปเซตที่สามนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นรวยไม่เลิกนะคะ รวยแล้วรวยอีกนะคะ รวยไม่เลิกเนาะ ชื่อเป็นมงคลมีติดบ้านไว้นะคะ กระถางที่สองจะเป็นสยามพหุรงค์นะคะ จะเป็นตัวแผงเนาะ นี่นะคะ สยามพหุรงค์หน้าเดิมก็คือเขาจะเป็นสีแดงเนาะ อันนี้เป็นผ่าแผงมานะคะ เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ สยามพหุรงค์ กระถางที่สามจะเป็นอุ้มทองนะคะ ฟอร์มสองต้นในกระถาง ไม้ใบแข็งก้านแข็งแล้วก็หน้าเข้มๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ฟอร์มสองต้น เซตที่สามนะคะ เซตที่สาม เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะ กระถางที่หนึ่งเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หน้าหวานๆแบบนี้เลยนี่ ก็คือมีสองต้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวกำลังตั้งท้องเนาะ นี่ หน้าหวานทั้งสองต้นนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นมหาพล มหาพลนี่น่าจะแผงมานะคะ ปกติมหาพลจะไม่มีเขียวเนาะ แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ มหาพลก็ไม้เก่า กระถางที่สามจะเป็นณเมืองนนท์แผงนะคะ ความด่างเขาก็จะด่างแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ เซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะ เป็นเซตตัดจังหวัดเนาะ กระถางที่หนึ่งเป็นสงขลานะคะ ฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ สงขลา up size ได้เลย กระถางที่สองจะเป็นศรีสะเกษก็สองต้นในกระถางนะคะ ศรีสะเกษก็สองต้นในกระถาง กระถางที่สามจะเป็นพัทลุงนะคะ ฟอร์มสองใบเนาะ นี่นะคะ ใบแข็งก้านแข็งอยู่นอกตู้คือสีสวยนะคะ นี่ เซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะ กระถางที่หนึ่งเป็นหงส์ดารุณนะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวส่งไปถึงก็น่าจะเหลืองนะคะ ดึงออกได้เลย แต่ใบใหม่ๆออกมาคือกัดหน้ากัดสีสวยเนาะ ไปถึงก็หาไม้ค้ำจัดทรงเขาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ไซส์ล้นมากนะคะ หงส์ดารุณกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเศรษฐีสุพรรณนะคะ ฟอร์มสองใบเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวโตอีกสักนิดก็จะเริ่มกัดพื้นเป็นชมพูเนาะ กัดหน้าชมพูนะคะ เศรษฐีสุพรรณ กระถางที่สามจะเป็นสุนทรภู่เป็นไม้เก่านะคะ สุนทรภู่ นี่นะคะ เซตที่หกนะคะ เซตที่หก เดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นกันเนาะ เป็นเซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ดกระถางที่หนึ่งจะเป็นหาดเจ้าหลาวนะคะ ไม้ด่างใบกลมเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ หาดเจ้าหลาวนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองสบายนางฟ้า สองใบหนึ่งหลอดนะคะ หลอดใหม่กำลังมา ใบนี้ก็มีอาจจะมีตำหนินะไม้เลี้ยงนอกตู้ก็คือบางใบเขามีตำหนิอยู่แล้วนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นสุนทรภู่ เหมือนจะเป็นมีสองแล้วก็ลูกหนึ่งนะคะ นี่นะคะมีสามต้นเลยนะคะ กระถางนี้ อันนี้นี่ก็กำลังตั้งท้องนะคะเนี่ย นี่เซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปดนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นเทพหลงฤดูเป็นบอนกาบด่างแบบนี้นะคะนี่ใบใหม่สวยนะคะนี่ เทพหลงฤดูกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นพรณพันธ์บอนกาบนะคะ แม่หนึ่ง น่าจะลูกสองนะคะนี่ เนี่ยอยู่นอกตู้สีเขาก็จะสดแบบนี้นะคะ นี่นะคะเป็นบอนกาบนะคะ ไม่แน่ใจน่าจะกาบหลุดนะคะตอนนี้นี่นะคะสีสวย กระถางที่สามเดือน เดือนมีนาคมนะคะฟอร์มสองใบเนาะนี่นะคะ เซตที่แปดนะคะเซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้านะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นแววมยุรานะคะนี่ อยู่นอกตู้เป็นฟอร์มสองใบนะคะ แววมยุรา กระถางที่สองเป็นหลวงพ่อพูน มีกี่ต้น ตีเป็นสองแล้วกันเนาะนี่นะคะ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นหลวงพ่อพูนแผงนะคะเดี๋ยวสักพักเขาก็จะกัดสีมาเนาะ กระถางที่สามเรียกทรัพย์นะคะเรียกเงินเรียกทองนะคะเรียกทรัพย์นะคะกระถางที่สามเซตที่เก้านะคะเซตที่เก้า เซตต่อไปเซตที่สิบก็เป็นฟอร์มกอเนาะ กระถางที่หนึ่งนะเมืองนนแผงนะคะสองต้นในกระถางก็จะด่างทั้งสองต้นนะคะ นี่นะคะนะเมืองนนแผง กระถางที่สองพรณพันธ์นี่บอนกาบเหมือนตัวตะกี้แต่ตะกี้กาบหลุด มีลูกหนึ่งนะคะนี่สีสดเหมือนกันเลยกระถางที่สอง กระถางที่สามหนุมานหักด่านฟอร์มสี่ต้นนะคะ บางใบที่ปูตัดใบออกเพราะบางครั้งมันเหลืองเนาะมันอยู่นอกตู้ เอาไป up size ได้เลยนะคะก็จะโตพุ่งๆนะคะสี่ต้นเลยนะคะ เซตที่สิบนะคะเซตที่สิบ สำหรับวันนี้ปูก็มี โปรถูกๆเลยนะคะมาแบ่งปันทั้งหมดนะคะสิบเซตเนาะเป็นไม้นอกตู้ทั้งหมดนะคะปูฝากลุงป้านะอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ